หรือไม่มีดวงอะไรเห็น
แต่เดี๋ยวนี้มันจะเปลี่ยนไปแล้วเพี้ยนไปหมดแล้วถ้าคนลงไปปุ๊บนะ คือบางคนไปก็ลงไม่ได้ว่าไปชันลึกมั่ง
อืม
อะไรมั่งอ่าคนไปก็เห็นเปลี่ยนไปสภาพของแต่ละคนนะที่เราไปเห็นนะ ที่จะลง
อืม
นี่ลงไปแล้วมันจะมีทางแยกคือสามทางเราไม่รู้ว่าจะไปทางไหน
ครับ
หลังจากที่เลยจากล้าวเป็ดเลี้ยวไปแล้วนะมันจะแยกไปนี่ทางแล้วออกทางมันจะแยก
อืม
สามช่อง ที่ว่าตอนนั้นก็ว่าจะเดินไปแล้วก็มันมืดเลยไม่ได้ลง
อืม
ก็ย้อนกลับ
เมื่อกี้ผมเข้าไปแค่ปากถ้ำมันมืด
เพราะว่า
นี่เขากลัวเขากลัวจะดำ
นะ
กลัวถ้ำ
เขาไปขุดกันไง คนได้เข้ามาขุดค้นหาอะไรกันไม่รู้เนี่ยคุยจนว่าทางที่ลงน่ะจะลงยากหน่อย
อืม อ๋อ
แต่ก่อนมันจะเดินลงไปได้เลย เขามาขุดมาทุบมาลื้อหมดแล้ว
หนองทองหนองหยอง
ทำลายหมด เขาทำลายหมด
นะ
ทุกถ้ำเลยน่ะสี่ถ้ำสามสี่ถ้ำ
อืม
ถ้ำจากพามณีแล้วขึ้นไปด้านบนจะมีอีกถ้ำหนึ่งนะ
นะ
จะมีรอยแบบเขาเอาหินไปเรียงไปทำเป็นคล้ายๆแบบ
อ๋อ
ไปนั่งสมาธิอะไรอะไรอย่างเงี้ยนะ มีรอยเขาเขียนไว้ตามผนังถ้ำเยอะแล้วก็ถัดไปที่พุ่มไม้เขียวๆนู้นอีกถ้ำหนึ่ง
มันไม่ร้อนขนาดน่ากลัว มันร้อนขนาด
นั่นน่ะพุ่มไม้ที่เป็นลูกเขียวๆนั่นนะ
ครับ
ใต้ล่างมันอาจจะเป็นถ้ำนั่น
เนาะ
เป็นถ้ำหนึ่งแล้วก็ไปนู้นถ้ำหนึ่งช้าไปยาว
อืม
ทำน้ำทำเดิมมี
อืม
แล้วฝั่งทางโน้นไปทางหลังก็จะมีถ้ำน้ำประวัติ
เนี่ยมีถ้ำน้ำอยู่ เพราะว่าตรงมุดน้ำอะพ่อผมอะพ่อแก่อะเคยมาเข้าแล้วไปเก็บขี้ค้างคาวในถ้ำยังไงขึ้นไม่ได้พ่อ
เดี๋ยว
มี
อืม
เนี้ย
หลายถ้ำ
ครับ
ถ้ำเยอะ หัวเขานั่น
ครับ
ไปข้างหลังจะมีถ้ำน้ำถ้ำน้ำเนี่ยมันก็จะมีลักษณะว่า
เป็นวันน่ะ
มันมันเป็นเขาเรียบๆลงมาเงี้ยแล้วก็เหมือนกับ
ทำแล้วก็
ครับ
ดินยุบลงไปเงี้ย
อ๋อ
ปากถ้ำนะ มันจะเป็นเม็ดหินแล้วก็เหมือนกับดินมันยุบลงไปโบลงไปเงี้ยคนไม่รู้ก็คิดว่าไม่ใช่ถ้ำลงไปมันจะมีน้ำแต่มุดเข้าไปหน่อยเดียวก็โหม่เลย
อ๋อ อ๋อ อ๋อ
โหม่เข้าไปแล้วจะมีรอยที่ผนังนี่เขาจะเขียนไว้ว่ามีลูกศรนะว่าระหว่างเนนกับมะเนนอะไรก็พระ เขียนทางลงทางออก
อืม
เข้าไปได้มุดเข้าไปดูได้ ก่อนเคยเข้าไปมุด แล้วก็บนยอดเขานู้นมันจะมีถ้ำหนึ่งจะมีน้ำน้ำเย็นเจี๊ยบเลย
อืม ส่วนในถ้ำนี้ก็ มีกุณตะฤาษี กุณตะฤาษี สมัย เอ่อล้านนาสมัยอะไรอะก็คือเป็นคนสอนหนังสือให้พ่อขุนรามคำแหงเจ้าขุนงำเมืองเจ้าขุนผาเมืองอะไรพวกเนี้ย เจ้าทางเหนือ